ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คู e ก e ทีเนสมอเตอร์ระบบ a อซีมาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8และ Windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเ,เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละ,ละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0- 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูคร้ายกับเครื่องมิมากกใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอี r าร์คาร์ดอ AutoCAD หรือโปรแกรม Artcut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พิมเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุงย่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุงย่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกอร์ให้อีก3ใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตราราคาเพียง2 8 0 0 0บาทสนใจโทร0 8 6 9 8 2 3 7 0 2 0 8 6 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคารดอรอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0 0 0 0กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกทท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมค,มควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร0869823702 0853590250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกล่องไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูป งานพรอตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟงานรวดเร็ว38,400บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกร,รมครอร์ดอร์ปลั๊กอินและอาร์ตคัตใบมีดมาตรฐานมิมาก,กิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ s อ card ดได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยซ e r i a l port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัด งานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด 0-1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร0869823702ดวน mm -hmm.